โอเคค่ะ ในความรักค่ะ ความรักค่ะ โอเคนะ สวัสดีค่ะอัลบั้มโปรเกส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับสยามแล้วก็เทค
อ๋อ
อุ้ยบอกเลยว่าวันนี้คือ joy กับงานมากแล้วก็ผมชอบตัวมอนชิชิมาก
ใช่
ใช่แล้วก็แบบเป็นการที่แบบ ผมอยากมามากเพราะว่าแบบมีมอนชิชิ มันแบบมันน่ารักใช่
เออ เอออ่ะเอาว่าละค่ะ
ผมก็ชอบมากเพราะว่าหนึ่งในความฝันของผมเลยคืออยากเป็นอยากเป็นเจ้าของโรงงานผลิตตุ๊กตาครับ
<laughs>
รู้สึกว่ามีตุ๊กตาเยอะๆเต็มบ้านแล้วมันรู้สึกว่าน่ารักดี
เอออย่างนี้เราต้องแต่งแบบนี้เลยป่ะแบบดิสเพย์แบบนี้เลยไหม
จริงๆจากตุ๊กตาที่แฟนคลับเอาให้นะฮะก็น่าจะประมาณ
เหรอ
ก็สามารถทำได้ อ่ะแล้วเราชอบ character ไหนที่สุด
ชอบ character ไหนที่สุดหรอ มี Care Bear ละกัน
อ่า
เออ
ขึ้นต้นว่า Care Bear มันก็แคร์อยู่
อ๋อ
อ่า ซีเสิร์ฟเลย
อันนี้อ่ะแล้วอันนั้นล่ะคือต้นไดมอนด์มันก็เลยชอบอยู่แล้ว
ชอบ ไม่ไม่ใช่ชอบมอนชิชิอยู่แล้วเป็นแบบเป็นลิงไง
อ๋อ
มันคล้ายๆผม
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ เอาไม่เป็นลูกชิ้นแล้วเหรอ
อ๋อมันมีผมแล้วไงพี่ใช่ไหมครับ
อ๋อ เขามีผมแล้วก็เลยเป็นมอนชิชิ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเหมือนไหมคะเขาเหมือนไหม
เหมือนนะครับ
คือผมว่าถ้าผมมีหางนี่ได้เลย ไม่ใช่มอนชิชินะหงอคง
เออแล้วนี่เขาน่ารักเหมือน Care Bear ไหม เอาว่าน่ารักเหมือน Care Bear ไหม
มันไม่อ้วนนะพี่
อ่ะ พี่ถามว่าเขาน่ารักเหมือน Care Bear ไหม
ไม่เท่า
โอ
หมายถึง้ไม่เท่า Care Bear
อ๋อเสียใจแล้วนะเข้ายัง อ่ะ ให้ฝากแฟนๆหน่อยสิเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าก็เป็นแบบวาเลนไทน์แล้วเผื่อใครหาของขวัญให้เพื่อนให้คนรักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ย ก็ถ้า ถ้าอยากได้ของขวัญวันวาเลนไทน์ก็ต้อง อะไรอ่ะ
นี่เลย
ก็ต้องนี่เลย Care Bear ตัวนี้
ใช่
ตัวไหนคะ
ตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบอัดเสียงได้
อ๋อ
อัดเสียงได้ด้วยอันเนี้
อ๋อ
จริงแต่ว่าไม่รู้มีใครไปพูดอ่ะไม่รู้ไม่ได้ยินไหม
ย
มันพูดว่าอะไร
เอาเลย
ตัวตัว
นี่นอกจากอัดเสียงนะมีดอกไม้ด้วย
ใช่
อ่า
ให้ดอกไม้กันวันวาเลนไทน์
ต้อง
อ๋อ
เลือกสีได้ด้วยนะฮะอันนี้
อ่า
หรือว่าจะเป็น มอนชีชี X Hello Kitty ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ดีสุดเพราะว่ามันอัดเสียงได้แบบบางคนที่แบบอาจจะ อาจจะไม่กล้าบอกรักต่อหน้าหรือว่ายังไงก็อาจจะแบบฝากตัวนี้ไปให้เพื่อบอกรักก็ได้เพราะมันอัด
อ่าฮะ
ใช
เสียงได้
่
อ๋อ ค่ะอ่ะฝากฝากฝากสยามเซ็นเตอร์ด้วยสำหรับแฟนๆได้มาช้อปปิ้งสยามเซ็นเตอร์
ตอนนี้ก็
ก็
ฝากอ่ะ
ฝากงานนะฮะสยามเซ็นเตอร์
อือหือ
X Take Toys with All My Heart ครับ
ใช่ครับ
สำหรับว่าใครก็พาแฟนมาเดินดูของได้นะฮะ
อืม เอาเอาง่ายๆคือไม่ คือแบบใครแบบคิดของขวัญไม่ออกวันวาเลนไทน์ก็มาซื้อที่นี่ได้เพราะว่าที่เพราะที่เนี่ยมีแบบ
ใช่ ใช่ซื้อตุ๊กตาให้กันอะไรเงี้ย
เขามาเปิดที่แรกของประเทศไทย
อืม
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 ขอแฟนๆเนาะให้มาช้อปปิ้ง
ใช่ก็อย่าลืมนะครับฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเพราะว่า สำหรับใครที่อยากหาของขวัญให้คนที่เรารักหรือว่าคนที่เราแอบชอบก็ ก็ตุ๊กตาก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีครับ
ใช่ครับ
ค่ะ อ่ะเป็นไงทั้งคู่ช่วงนี้ออกงานอีเวนต์เยอะมาก
เป็นไงทั้งคู่ ตอนนี้ก็พยายามต้องเข้ายิมแล้วก็หรือว่าออกกำลังกายบ่อยๆ เพราะว่าถ้าร่างกายเราไม่ไหวมันก็จะแบบมันก็จะอ่อมในงานอะไรอย่างเงี้ย
ได้
แอลม่อนล่ะคะ
ก็ ก็เหมือนโปรเกรสครับพยายามหา activity ทำออกกำลังกายให้มันไม่เบื่อครับ
อ่าฮะ อ่า
ครับผม
อ่ะเดี๋ยววาเลนไทน์ใกล้จะมาถึงแล้วเราสองคนมีแบบ plan จะไปทำคอนทงคอนเทนต์อะไรกันบ้างหรือเปล่า
คอนทงคอนเทนต์
อ๋อ
อันนี้ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
แต่คาดว่ามีคาดว่ามี
นะครับว่ามีมีแหละมีแหละอาจจะมีแบบกระจิกกระแจก นิดหน่อยแบบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
เออจะเสิร์ฟชุดไหนชุดเล็กชุดใหญ่
เฮ้ย
จะเป็นแบบ Happy Meal เลยป่ะอะไรเลย
เอาเอาแบบ เฮ้ยออเดิร์ฟก็พอ
อ๋อออเดอร์พอเหรอ
เครื่องเคียงพอเครื่องเคียงพอ
เออเครื่องเคียงพอกันแฟน
เดี๋ยวมันเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ดูจะตายเอา
อ้าวแล้วแล้วพอหลังวาเลนไทน์ก็จะเป็น fansign เลยนะจะเสิร์ฟต่อค่ะ
อุ้ย fansign ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออยังไงคะอมอน โอเคบอกว่าเขาจะเสิร์ฟแบบออเดอร์ว่าเราเสิร์ฟแบบไหน
ขอ เก็บเป็นความลับละกัน
เออ
<laughs> อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะแฟนแฟน fansign แล้วจะให้แฟนๆแบบอยากเจอแฟนๆแบบไหนดีกว่าไหนบอกสิอยากให้แฟนๆมาแบบพบเราด้วยการแต่งตัวแบบไหนไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวแฟนๆจะได้ไปซื้อ
อ่า
เออ fansign เหรอ
ใช่แฟนๆจะได้เตรียมแต่งตัวถูกไงไป
ขอแบบทุกคนทาหน้าสีดำมา
โห
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ อยากเจอทุกคนแบบในร่างที่สวยๆแล้วหล่อๆ
เออ
อ่าแบบมั่นใจยังไงก็เอามาอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
เออ
ถ้าแบบเราจะเล่นเยอะเกินเดี๋ยวแบบเขาจะไม่มั่นใจมันก็ไม่มันก็ดูไม่ดี่เนาะเอาแบบที่แบบตามความสมัครใจดีกว่า
ใช ใช่
เออยังไงคะมันอยากได้แบบไหนอยากเจอแฟนๆแบบไหน
อยากให้ เขาแต่งยังไงก็ได้แหละครับที่เขารู้สึกว่าออกบ้านมาเรารู้สึกว่าดูดีเรารู้สึกว่า
ใช่
เอออยากมาเจอคนที่รักอย่างนี้ ผมก็เห็นใครผมก็ ก็รู้สึกว่าเขาดูดีไปหมดแล้วครับ
เออ ใครบ้างคะ
ดูดีทุกคนยกเว้นคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลมางานครับ
อย่างนั้นเลยเหรอห้ามเลยเหรอ
<laughs> ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
อ๋อ อ่ะแล้วเราเตรียมรับมือยังว่าแบบเดี๋ยวแฟนๆเขาต้องมามีแบบได้มาคุยกับเราต้องมีการมาเล่นมุกจีบเราแน่นอนเลยเตรียมตั้งรับไปหรือยัง
มุกจีบด้วย
อ้าวก็เราคะโตโต้ขอไว้แฟนๆน่าจะแบบคิดว่าเออต้อง
คิดมุกมา
อ๋อเออโตโต้มา
มาเจอแน่
แล้ว
ขอแบบให้มีเล่นมุกบ้าง
ใช
อื่ม
ไม่ไม่ไม่มีเล่นมุกเลยอะผมนึกมุกไม่ออกเลยอะ
ไม่แต่พี่ว่าเดี๋ยวแฟนๆน่าจะต้องมาแบบเล่นกับเราเราเตรียมตั้งรับยังไงบ้างไหม
เตรียมตั้งรับยังไงบ้างไหม
อ่า
ผมว่าผมก็เต็มตัวเต็มใจนอนให้เต็มมาก็พอแล้วครับ
เออ
<laughs>
เอาว่า
ก็ ผมก็มีมุกเตรียมไว้เหมือนกัน
เอ้ยคุณเตรียมจะสู้แฟนคลับเลยเหรอ
อยู่แล้ว
เราจะสู้เราจะไม่เขินใช่ไหม
ไม่เขิน
ไม่ไม่ใช่ไปขยับเก้าอี้โชว์เขาคราวที่แล้วไม่เอานะ
อ้าว
<laughs>
อย่าเดี๋ยวงอนนะเดี๋ยวงอนงอนนะ
ขยับเก้าอี้แบบคราวที่แล้วนี่แล้วก็แบบปัดผมอย่างนี้ด้วยพี่
เออ
<laughs>
อ่ะแล้วรอบนี้เรา progress วันนี้รอบนี้เราผมยาวแล้วเราจะโชว์บัตรปัดเป๋ตามสไตล์เราหรือเปล่า
ผมว่าผมอยู่เฉยๆก็หล่ออยู่แล้วอะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็อาจจะแบบมีจึ๊บจึ๊บอย่างนี้บ้างนิดหน่อย
เออ อ๋อ
เริ่มมีผมให้ปัดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เริ่มมีผมให้ปัดแล้วไม่เป็นลูกชิ้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราทำยังไงล่ะเพราะมันเป็นลูกชิ้นเราอะเอา
หาไม่เจอครับบางที
ใช่คราวที่แล้วงานที่แล้วอะไรนะไอ้ thank
Thank
อ่า
you
Thanksgiving
เออนั่นแหละนั่นแหละ
Thanksgiving
Thanksgiving
เห็นอยู่เห็นเอาว่าเดินหาหาคุณไม่เจอ
งานนั้นมอนหาผมไม่เจอเพราะผมมีผม
หาไม่เจอฮะผมแบบเอ๊ะหายไปไหนอ่ะ
มันเหมือนกับคนอื่นไปหมดเลย มันบอกอย่างนี้
ใช่
หรอแล้ว
ใช่
เราทำไงอ่ะเราเหมือนคนอื่นหรอถามเขาที
เหมือนไหม
ไม่เหมือนครับโปรเกนมีคนเดียวในโลกครับ
เออ
เขาต้องเป็นคนเดียวดิ <laughs> จะมีสองคนได้ไง
ชิ้นเป็นเม่นแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นเป็นเป็นเม่นด้วย
เออ
เป็นเม่นนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอันนี้เป็นบูลลี่นะครับเป็นเม่นเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเม่นไม่เอา
อะไรอยากเป็นอะไรอยากเป็นม่อนชิชิเหรอ
เป็น เป็นมอนชิชิแล้วกันมอนชิชิก็ได้
เออเอาเป็นชิชิที่อยู่ติดกับม่อน
<laughs> โอ้ อันนี้แค่แบร์ ไม่ได้เราคนละพวกกันนะ
ไม่อยู่ค่ายเดียวกันได้อยู่
เอาค่ายเดียวกันได้อยู่ใช่ไหมได้ได้ได้แบบมอนชิชิขี่คอแคแบร์
ก็ได้นะ ก็ลองดูก็ได้เออ อ่ะแล้วเป็นไงแฟนมีตเตรียมซ้อมไหมอ่ะ
อ่า ก็
แฟนมิตน่าน่าจะอยู่แบบยังไงอ่ะอันนี้ผมผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
อืม
อ่ะแต่ก็ต้องไปโชว์ให้แฟนคลับดูอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
มีอยู่แล้วแน่
มีแบบพี่ๆเขามาแบบถามไหมแบบเออชอบแบบไหนเราอยากอะไรยังไงบ้างเรามีเสนอความคิดบ้างไหมคะ
ๆอืม
รู้สึกว่ามันเป็นธีมสวนสนุกนะครับคราวนี้
ใช
เออ
ใช่ก็อาจจะแบบอยากให้ทุกคนแบบแต่งตัวสนุกสนุกมาอ่า
่
เออ
แบบไม่เป็นตัวไม่ต้องเป็นตัวเองก็ได้บางคนแบบเรียบร้อยแต่แบบแต่งตัวมาแบบไม่เรียบร้อยก็ได้วันนั้น
เออ
ใช่เพราะว่าเราแบบฟรี
อ่า
อ่ะถ้ามันเป็นธีมสวนสนุกเงี้ยมันเหมือนแฟนๆเอามาเข้าสวนสนุกใช่ไหมคุณเปรียบตัวเองในเป็นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุก
ๆเปรียบตัวเองเป็นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุก เป็น
ม้าหมุนไม่ใช่
ไม่เป็นทอร์นาโด
หรอ มันจะแบบเสียวขนาด
เพราะว่า อยู่อยู่ด้วยแล้วเวียนหัวผมอะ
เวียนหัวไหมคะว่า เออคุณจะเวียนหัวแค่ไหน
ก็อาจจะประมาณแบบ
หันไปดูหน้าออกมา
อาจจะอ้วกเลยก็ได้ครับวันนั้น
หรอก็แบบต้องเตรียมถุง
ใช่อาจจะมีอาการอาเจียนออกมา
โอเคต้องเตรียมถุงมา
<laughs>
อะไรกรีดจนแบบกรีดจนพุ่งเลยเหรอ
ใช่
เออ อ๋อว่าล่ะคะ
เป็นแก้วแก้วชาครับหมุนหมุน
หมุนหมุนแต่มันก็เวียนหัวอยู่เหมือนกันนะ
อืม แต่มันก็ชิลนะฮะ
อ๋อ
เป็นคนง่ายๆ
เป็นเป็นแบบ
สบายๆชิล
ลงมาแล้วไม่รู้เรื่องก็เหมือนชีวิตจริงที่พูดไม่รู้เรื่อง
ๆอันนี้หมายถึงพี่
นี่
เออ
อ๋อ แสดงว่าเราทดลองนั่งเราเหรอชาหมุนอะเลยรู้ว่าเวียนหัว
ไม่ไม่เคยนั่ง <laughs> ไม่เคยนั่ง
เอาอย่างนี้ถ้านี่เป็นทอร์นาโดนี่เป็นแก้วชาหมุนแล้วถ้าหลุด โชว์คู่คุณจะเป็นอะไร
โชว์คู่
แฟนคลับจะต้องเวียนหัวยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นสิเราต้องแบบเราต้องให้คนคนอื่นเขาไม่เวียนหัวด้วยเราเราก็แบบอาจจะมีชีทรงชีเสิร์ฟ
อืม
อ่าเหยินกันหมดเลยเหยินกันหมดเลยเหยินไหม
เราจะเป็นแบบไหนเราจะแบบชิงช้าสวรรค์แบบค่อยๆไต่ระดับความพีคอะไรอย่างเงี้ยว่าหรือว่าจะเป็นม้าหมุนวนไปเรื่อย
โห ไม่ไม่ผมไม่แน่ใจเลยผมไม่รู้เลยอะ
ๆอ่ะถ้าเป็นเราเราอยากให้มันเป็นแบบไหน
อยากให้เป็นแบบรถไฟเหาะ
โอ
ถ้าผมเป็น้ชาหมุนผมก็จะหมุนแบบมีระบบครับ
ระบบไหนคะ
ระบบอะไรวะ
ไม่รู้ ก็
แบบนี้เรา
หมุนแบบว่า
หมุนข้างๆเธออย่างเดียวหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
อ่า อะไรเนี่ย
เขาเสิร์ฟอยู
<laughs> อ๋อเสิร์ฟอยู่เสิร์ฟอยู่เสิร์ฟชา
่ เสิร์ฟชาใช่เราจะเป็นกาน้ำชาเวลาเออ
ชาเลย <laughs>
อ่ะสุดท้ายต้องพูดฝากแฟนๆหน่อยเดี๋ยวเตรียมตัวมาเจอกัน
ใช่ครับอ้าว เต็มตัวมาเจอกันวัน วันที่เท่าไหร่วะ
แฟนมีตเหรอ
ไม่ใช่ วันไอเนี่ย มันจะมีงานที่ใกล้กว่านั้นก็คืองานวันที่แปดนี้
แฟนไซน์เหรอ
วันที่แปดนี้แล้วก็มี
แปดนี้
fansign fan meet ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอทุกคนแบบคนเก่าๆก็เจออย่างนี้
ใช่อยากให้อยากเจอทุกคนจริง
ใช่ ใช่ทุกคนจริงๆนะครับก็ อยากจะบอกทุกคนว่า ถือว่าเป็นรางวัลให้ผมหน่อยแล้วกันที่แบบมาเจอในวันนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มา ขอบคุณครับ
เมื่อกี้นี้พี่เขาอยากถามเรื่องกีฬาสีหน่อย
เฮ้ย กีฬาสีเซนต์คาเบียน
มันแค่ปากซอยเหรอคะทางบ้านกับทางบ้านตอนนี้ไลฟ์สด
ไม่น่าไม่น่าปักซอยแล้วจากโยธินมาเซนต์คาเบรียลแต่มันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นเพราะว่าแบบโยธินอยู่บางซื่อแต่เซนต์คาเบรียลอยู่สามเสน
ๆนั่นคือเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นอะโรงเรียนผมอะเขา
ไม่ใช่
เป็นเหมือนแบบเป็นวันตรุษจีนแต่ว่าโรงเรียนไม่มีทำอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่า คือแบบ เพื่อนผมบางคนเขาก็อยู่กับที่บ้านอยู่กับครอบครัวครูก็ ก็เข้าบ้างไม่เข้า เอาเป็นว่าผมก็เลยผมก็เบื่อฮะผมเลยไปขอครูลา ออกจากโรงเรียนก่อน
ลาด้วย
ใช่ลาคาบบ่ายไป
อ่า
แล้วเหตุผลเราเขียนว่าอะไรคะ ขออนุญาตไป
พบแพทย์
ค่ะเอ้ย
พบแพทย์
เราไม่ขออนุญาตไปพบแฟนได้ไหม
พบแพทย์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ให้ออก
แล้วเอาอย่างนี้แต่ตอนนี้คุณครูรู้แล้วนะ แพทย์รักษาอะไรเขาหัวใจเหรอ อ๋อ
ฮะ ก็วันวันไหนเดียคือวันวันนั้นคือวันนั้นนะผมจะบอกว่าวันนั้นผมตื่นตั้งแต่ตีอะไรอะตีสองตีสองครึ่งครับแล้วผมก็ออกจากบ้านประมาณตีสามเพราะว่าผมแบบนัดกับเพื่อนไว้ตีสามที่โรงเรียน ไม่รู้คือแบบไม่รู้ว่าทุกคนแบบเคยตื่นเช้าขนาดนั้นไหมเวลาแบบกีฬาสีแต่แบบพี่เคยไหม เอาเหรอเราเลยผมอาจจะเคร่งเรื่องกีฬาสีเกินไป
พี่ไม่เน้นเขารู้พี่เน้น
ใช่เพราะว่าแบบ College Day ของเซนต์คาเบรียลมันจะเป็นแบบวันชาติของเซนไง ใช่แล้วก็ทุกคนก็จะแบบมาจดจ่อแล้วก็โฟกัสอยู่แค่วันนี้วันเดียวเรื่องเรียนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เฮ้ยสนใจสนใจ
ใช่
ผมสังเกต
มันส่วนหนึ่งในการเรียน
สนใจ ผมมาสนใจแต่เนี่ย
เออ สนใจ
พบแพทย์
ก็พบแพทย์หัวใจไง
ไม่พบเพื่อนเพื่อนหัวใจเพื่อนรักเออ
เราไปเชียร์แต่ปกติงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเป็นคนพิเศษมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่า
อ่า
แบบว่าผมสังเกตว่าส่วนใหญ่อะเซนคาเบียนเขาจะมีแบบ loyalty ในโรงเรียนอะแบบรักสถาบันมาก
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเอองานกีฬาสีอะผมเห็นปีที่แล้วแหละว่าเขาอะให้ความสำคัญกับวันกีฬาสีมาก ผมก็เลยโอเคไปดูหน่อยละกัน
ติเขาให้แต่คนในครอบครัวไป
ผมก็คนใน
ผมก็เป็นเพื่อนใน
เป็นเพื่อนในครอบครัว
เป็นเพื่อนกันในครอบครัว
ใช่
เพื่อนในครอบครัวโอเค
ในครอบครัว
ใช่
คือไม่คือวันนั้นอะวันนั้นผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นผมไม่ได้สนใจม่อนเลยแทบไม่สนใจเลยสนใจแค่แบบเฮ้ยมาทำไมเนี่ยโดนเรียกมาเหรอวะ <laughs> คือวันนั้นผมแบบมันเป็นวันที่แบบ
พูดว่าไม่สนใจหรือยังนี่เริ่มงอนแล้วนะ
เอาก็จริงนะมันน่าจะรู้สึกเพราะว่าวันนั้นผมแบบผมแบบอยากอยู่กับเพื่อนมาก
รู้แล้วนะ
วันนั้นผมอยากอยู่กับเพื่อนมากคือแบบเป็นวันคือวันเซนเบียวันวันชาติเซนเบียจะเป็นแบบวันที่ทุกคนจะแบบยังไงอ่ะจะรักกันมากคือแบบไม่รู้ดีแบบถึงคนที่เกลียดกันก็จะแบบมานั่งคุยกันมาเคลียร์กัน ใช่
ไม่เป็นไรม่อนเพราะเราเขาบอกเขาอยากอยู่กับเพื่อนเราไม่ได้เป็นเพื่อนไม่เป็นไรเออ
ไว้เราแบบอยากอยู่กับเพื่อนในโรงเรียนแบบมันจะได้แบบแบบ
อันนี้เพื่อนในครอบครัวอ๋อ
อันนี้เพื่อนในครอบครัวอันนั้นเพื่อนในเพื่อนในเซงคาเบียน
อ๋อเพื่อนในครอบครัวตำแหน่งใหม่โอเคเดี๋ยวพี่จะบัญญัติให้
เฮ้ยผมผมพูดโปรโมทโรงเรียนขนาดนี้นี่คุณครูทุกคนนี่ต้องให้คะแนนผมนะครับ งานไหนไม่ทำนี่ทุกคนต้องต้องยังไงอ่ะต้องทำให้ผมนะครับ
แต่แต่ก่อนที่เราจะไปช่วยได้คะแนนโรงเรียนเราช่วยหรือยังว่าคุณแพทย์อ่ะ
เออพบแพทย์สรุปพบแพทย์หรือพบเพื่อน
ตอนนี้ก็ต้องไปพบแพทย์แล้วเนี่ยคลินิกจัดฟัน
เหยินเหยินกันหมดเลยใช่ไหม
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาจังเลยอ่ะเพื่อนในครอบครัว
เพื่อนในครอบ
โคตรเท่อะ เพื่อนในครอบครัวอะไรคืออะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอามอนเดี๋ยวถ่ายรูป ช่วงนี้นะคะถ่ายรูปนะ ชิดๆแบบเพื่อนในครอบครัวค่ะ เออ สนิทสนิท